สี่สิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับไหนว่าไม่เกินสี่สิบห้าวันนะครับที่คนมาลงทุน ใช่แล้วครับถูกต้องครับก็คือความหมายของเขานะฮะคือหลังจากที่ได้รับเงินนะครับจากผู้ลงทุนแล้วนะครับเขาจะจ่ายเป็นเงินสด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เรานะครับ ไม่เกินสี่สิบห้าวันนะฮะและเป็นหุ้นเนี่ยไม่เกินหกสิบวันหลังจากที่ได้รับเงินแต่ประเด็นที่มันนานมันนานอยู่ตรงที่ว่า ผู้ลงทุนเนี่ย หลังจากที่แผนผ่านหรือหรือศาลเห็นชอบแผนเนี่ยสิ้นสิ้นปีนี้นะครับผู้ลงทุนเนี่ยมีระยะเวลานะครับไม่เกินหนึ่งปีนะครับที่จะเอาเงินมาลงทุนนะครับสินมั่นคงเนี่ยต้องคุยกับผู้ลงทุนให้เอาเงินมาลงทุนภายในไม่เกินหนึ่งปีนะครับแต่ความหมายที่ผมบอกไปว่าผู้ลงทุนเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะรอ หนึ่งปีเต็มๆก็ได้นึกออกไหม รอหนึ่งปีเต็มๆได้กว่าเงินจะมา เงินมาแล้วเนี่ยถึงจะนับนะครับว่าจะต้องจ่ายให้ภายในสี่สิบห้าวันนั่นคือความหมายของแผนเขานะครับ แล้วก็หุ้นเหมือนกันหกสิบวันนะครับและไอ้หนึ่งปีที่รอที่เขาจะมาจ่ายเนี่ย ขยายระยะเวลาได้อีกนะครับไม่เกินหกเดือนถ้าเราอ่านในแผนเขาดูดีๆนะมันจะมีตัวหนังสือบอกอยู่ แจ้งไว้อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาใช้เวลาเต็มที่เต็มแม็กเนี่ยมันจะมีระยะเวลาหนึ่งปีกับอีกหกเดือน นะครับนับตั้งแต่วันที่ศาลลงเห็นชอบเห็นชอบก็คือสิ้นปีนี้นะครับสิ้นปีนี้สิ้นปีหกหก เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่รอหนึ่งปีเนี่ยก็ปีหกเจ็ดทั้งปีนะครับถ้าเขายังไม่ไม่ ยังไม่ได้เอาเงินมาลงทุนนะแล้วถ้ามีเหตุจำเป็นขยายระยะเวลาอีกหกเดือน ก็กลางเดือนกลางปีหกแปดอีกนะครับ ก็ปีอีกหกเดือนนะครับ ปีอีกหกเดือนยังไม่พอนะครับพอถ้าสมมุติว่าเขาใช้เวลาเต็มแม็กปีหกเดือนก็คือกลางปีหกแปดเขาจ่ายเงินเข้ามาลงทุนละนะครับเราต้องรออีกสี่สิบห้าวันอย่างที่ เราทราบนั่นแหละครับ ไม่เกินสี่สิบห้าวันกว่ากว่าที่เขาจะจ่ายเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะจ่ายให้หุ้นหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหกสิบวัน นะครับตามที่แผนระบุนะแผนที่เขาส่งมาที่เขาประกาศเนี่ยก็คือเป็นรายละเอียดแต่แต่มันจะมีตัวหนังสือเล็กๆเราลองอ่านดูนะครับทำความเข้าใจกันดูนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเราจะได้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแผนเขาผ่านเราจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับหลายคนก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดตรงนี้โอเคเข้าใจครับทีนี้เราก็ประมาณนั้นนะฮะแต่อาจจะเร็วกว่าก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ การที่เขาจะดีลกันนะครับอันนี้เราไม่รู้นะฮะอาจจะได้เร็วได้ช้าก็ไม่รู้หลังจากถ้าแผนเขาผ่านนะแต่มันต้องผ่านขั้นตอนมติของเราก่อนนะครับว่า แผนมติของเราเนี่ย ทำให้ศาลเนี่ยเห็นชอบแผนเขาหรือเปล่านะครับการมติของเรานะแล้วแผนเขาผ่านได้รับการ อนุญาตให้ดำเนินการตามแผนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็รักษาสิทธิ์ไปด้วยไปด้วยกันนะครับ อีกเรื่องนะครับสำหรับใครที่จะส่งทางอีเมลนะส่วนไฟล์ที่เราเขียนน่ะเวลาเราสแกนหรือถ่ายรูปนะครับให้ให้แปลงนะครับเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เป็นไฟล์เดียวกันนะครับสามหน้าอยู่ในไฟล์เดียวกันก่อนนะครับส่งนะครับขอบคุณ